ฮ่าฮ่าดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ
โอเคครับก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมพะโล้หนึ่งนะครับผมวันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ Minecraft Stylegu นะผมซึ่งเป็นใช่ไหมแบบว่าแนว Survival MMO นะผมแล้วก็เป็นเวอร์ชัน 1.15.2 นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว Survival กับ MMORPG นะครับโอเคครับคนดูครับซึ่งเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว Survival นะครับผมเอาชีวิตรอดสร้างบ้านแล้วก็หรือว่าคุณจะเลือกเป็นสไตล์ลง dungeon MMO ก็ได้นะผมแบบว่าลง dungeon ทำ quest อะไรอย่างนี้นะผมมีให้เลือก2แบบหรือว่าทำ2แบบเลยนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวประมาณนี้นะผมซึ่ง IP ก็ขึ้นมาเลยนะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็เวอร์ชัน 1.15.2 นะผมซึ่งใครอยากลองแบบเปลี่ยนมาเล่นแนว Survival MMO นะผมปกติเล่น MineZ จนเบื่อแล้วอยากสร้างบ้านก็มาลองสร้างบ้านกับผมได้นะครับคนดูโอเคครับท่านผู้ชมครับซึ่งใครเข้ามาแล้วเนี่ยไม่มีของแบบว่าไม่มีของก็สามารถรับของได้นะผมโดยเราพิมพ์คำว่า start นะผมเป็นของเริ่มต้นนะครับจะได้เป็นพวกกรอบเพชรอะไรประมาณนี้ผมก็สามารถมารับได้นะครับแล้วก็รับของสามารถรับของ Hello 1นะครับจะได้เป็นดาบสำหรับ Hello 1นะผมเอาไปฟันคนหรือว่าจะเอาไปทำ quest อะไรอย่างนี้ได้นะผมซึ่งเป็นดาบที่ค่อนข้างแรงเลยนะครับผมก็แอดมินทำสำหรับคนที่แบบตาม Hello 1มานะครับหรือว่าแบบไม่ได้ตาม Hello 1ไม่ได้ตาม Hello 1มาก็สามารถมารับได้กดคลิกขวาจะได้เป็นดาบนะครับผมเป็นดาบ Hello 1นะครับเยสมีดาบส่วนตัวได้แม่งโคตรอย่างเฟี้ยวอะคนดูโอเคครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมพิมพ์ RP ด้วยนะผมซึ่ง RP นั้นจะแบบว่าลิงก์กับ Jetpack นะผมแล้วก็ Jetpack จะเป็นแบบว่าของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับแบบสวยๆเลยนะผมซึ่งพวกนี้จะเป็นแบบของแบบ 2D 2D หรือ 3D วะก็น่ามัน 2D นะผมจะเป็น MMO นะครับโคตรสวยเลยคนดูดูดิสายเราวิ่งเร็วนะครับผมโคตรแบบ RPG อะเออ RPG นี่คือปืนใช่ปะ What the fuck? ซึ่งเข้ามาแล้วเนี่ยแอดมินก็มีแจกของด้วยนะครับคนดูซึ่งก็เราสามารถมารับพวก free money ก็คือ เงินฟรีได้นะครับผมแล้วก็ protect ฟรีนะครับแล้วต่างมากมายก็รับได้นะครับผมของฟรีอุ้ย เชี่ยรับของเกินไปหน่อยโทษทีแล้วก็เราสามารถพิมพ์ฟรีได้นะผมเพื่อจะรับของฟรีต่างๆนะครับอย่างเช่นบล็อกหญ้าอะไรนี้นะผมแต่ว่าไม่มีไม้ให้นะครับเพราะว่าไม้เราต้องไปตัดแล้วก็ปลูกเองนะครับคนดูแล้วก็มีเกาะเหล็กด้วยนะครับเป็นแบบสิ่งอำนวยความสะดวกเริ่มต้นนะครับผมโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยุ่งยากมากมายแค่ตัดไม้แล้วก็มาสร้างบ้านเฉยซึ่งวันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านด้วยนะครับผมด้วยแบบว่าความครีเอทีฟของผมเองนะครับว่าบ้านจะแบบออกมาสวยขนาดไหนคือปกติผมเป็นแบบสถาปนิกเก่านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นให้เลือกเพศนะครับก็สามารถเลือกเพศได้จะเป็นชายเกย์ตุ๊ด ไม่ระบุทอมหญิงจะเป็นอะไรก็ได้ครับผมส่วนผมก็เป็นตุ๊ดแล้วกันนะครับ เฟี้ยวใครเรียกเนี้ยหล่อเท่ทุกคนอะ โอ้ยครับท่านผู้ชมครับซึ่งมันก็มี quest ง่ายๆด้วยนะผมสำหรับใครที่แบบว่าอยากทำ quest ง่ายๆก็คือเป็น quest ค่ะขวานโคตรทรงพลังนะผมก็คือตัดไม้ได้แบบ The Flash นะครับผมก็สามารถไปตัดไม้ท่อนไม้ birch นะครับผมแล้วก็มาแลกนะครับตัดประมาณ6กองนะครับผมแล้วก็เอามาแลกเป็นขวานโคตรพลังได้นะครับโอ้โหใครตั้งชื่อว่าโคตรเท่ดูครับให้พิมพ์ shop แทนนะครับผมก็เราสามารถเอาพวกของพวก แตงโม ปลาต่างๆนะผมหรือว่าอะไรเป็นกับพืชเงี้ยมาขายได้นะครับ แล้วก็ซื้อของได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถซื้อ protect ได้นะผมเป็น protect ป้องกันบ้านนะครับ โดยราคาไม่แพงนะผม 13,000 จะมีเท่าไหร่ โอ้โห 5,100 โคตรจน โอเคครับ เรามาดูส่วนของ warp มานะผม ซึ่ง warp ก็มีโซน dungeon เก็บเวลด้วยนะครับผม แล้วก็โซนฟาร์ม monster หาเงินนะครับ สามารถเอาไปขายได้ใช่ปะประมาณเอาไปขายได้นะผม แล้วก็โซน dungeon นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะไปโซนทำ quest ก่อนแล้วกันว่ามี quest น่าสนใจอะไรไหม เพราะว่า quest เนี่ยเป็นหนึ่งหลักเลยนะครับ ให้ทำให้เซิร์ฟเวอร์ survival น่าเล่นมากขึ้น ซึ่งเราจะไปดูว่า quest มันน่าสนใจขนาดไหนนะครับ มันมี quest เศษพลังงานกับ quest ทั่วไป เราจะไป quest เศษพลังงานก่อนละกัน เพราะว่ามันไม่รู้คืออะไรนะครับ ดูชื่อดูแปลกดีนี่ครับท่านผู้ชมอันนี้อะไรเนี่ย ก้อนพลังงานมันคืออย่าง แล้วมันเอามาจากไหนวะเนี่ยเศษพลังงาน what the fuck อ๋อฆ่า monster เรามาแลกได้นะครับเยสน่าสนใจยังไง มีคนพูดถึงผมด้วย dungeon อ๋อต้องหามาจาก dungeon นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราไป quest ทั่วไปก่อนละกันแล้วค่อยไป dungeon นะครับ เพื่อดูว่ามันหายังไงนะคนดู นี่ quest ทั่วไปนะครับผมอะไรเนี่ยสาย เมาคลีล่าสัตว์เย้เป็นสายเมาคลีล่าสัตว์อะไรเนี่ยไซกู book อ๋อคือเอาไซกูไปแลก quest ได้อะไรอย่างงี้นะครับผมก็พวกผักอะไรอย่างเงี้ยพืชก็สามารถมาแลกได้เหมือนกัน แล้วก็เขามีโปรโมชั่นเติมเงินคูณ 2.5 ถึงวันที่ 31 เดือนตุลา 63 คืออะไรอ่ะเขามีเว็บด้วยเหรอคนดูทำไมไม่มีให้เว็บผมเลยซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บให้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมเงินนะผมซึ่งเติมเงินคูณ 2.5 นะครับเย็ดที่โคตรคุ้มก็มาลองเล่นก่อนแล้วกันแล้วค่อยเติมเงินนะคนดูว่าสนุกไหมถ้าสนุกก็ลองเติมเงินกันได้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี่นะครับก็สามารถมาแลกได้นะผมพวกชุดอะไรอย่างนี้นะครับอะไรเนี่ยโดดอนชัมโอ้โห นี่มันโดดอนชัมซึ่งผมก็มีชุดเหมือนกันนะครับอันนี้ชุดอะไรเนี่ย โอเวอร์ โฮลอ่านถูกปะเนี่ยชิสกะ ไอชิซากิชิสกะเฉยเลยโอ้โหภาษาอังกฤษเกรดหนึ่งโอเคใส่เลยแล้วกันนะครับโอ้โหใส่เลือดอย่างเยอะแล้วนี่คือของที่อยู่ในมือผมนี่คือแบบไม่ได้มาธรรมดานะคนดูเป็นของแบบพิเศษด้วยนะครับอันนี้อะไรเนี่ยประแจเด็กช่างโอ้โหใส่แล้วคือแบบเป็นเด็กช่างเลยนะคนดูโอ้โหโคตรเท่อันนี้อะไรเลน่าซอสดาบเลน่านี่อะไรเนี่ยโอ้โหแต่ละอย่างโคตรเท่อะคนดูเฮ้ยอันนี้คริสต์มาสซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไป PVP ด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะ PVP ได้หรือเปล่าเพราะผมอยากสร้างบ้านมากเลยคนดูขอรีวิวก่อนละกันโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปโซน dungeon เก็บเวลให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะผมการบินถูกปิด ใช้งานในโลกนี้ โอ้โดนหมูกัดว่ะเชี่ยหมูมันกัดด้วยเหรอวะ เฮ้ย เชี่ยหมูบ้านไหนกัดวะขนาดหมูยังกัดผมเลยอันนี้จะเป็นซอมบี้นะคนดู โอ้ร้องเสียงดังว่ะน่ารำคาญ ตีแม่งเลย มาถึงโหดเลยเหรอครับอ๋อโทษทีครับมีคนพูดว่าผมมาถึงโหดเลยเพราะว่าเขาไม่รู้จักผมนะครับเขาคิดว่าผมเป็นผู้เล่นใหม่แล้วผมก็ถามเขาทุกอย่างเลยโอ้ยอมินไปบอกเขาทำไมอะครับก็จะปั่นสักหน่อยโอ้โห พอดีแบบคนมีอำนาจนะครับโทษทีคือแบบมาถึงก็แบบมีทุกอย่างเลยนะครับผมที่คนเซิร์ฟไม่มี เยสก็สามารถตีซอมบี้แล้วก็นี่ครับเศษพลังงานเห็นป่ะได้จากการตีซอมบี้อะไรมานี้ผมลง dungeon อันนี้ตีอะไรเนี่ย ตีหมา โอเคคนดูครับซึ่งเนี่ยผมกล่าวว่าผมจะสร้างบ้านใต้ดินแล้วกันนะคนดูซึ่งปกติคนอื่นคนดูเขาสร้างแบบติดดินใช่ป่ะผมใต้ดินมันไม่ได้ใต้ดินดิบ้านอยู่ในภูเขาอะครับคนดูครับซึ่งผมก็มี protect อยู่ตอนนี้ผมขอพูดก่อนนะครับเพื่อจะหาพื้นที่วาง protect นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าความครีเอทีฟความฉลาดของผมสามารถสร้างบ้านได้ดูดีแล้วก็ดูเท่กว่าคนในเซิร์ฟเวอร์ขนาดไหนซึ่งผมสามารถเรียกคนในเซิร์ฟเวอร์มาวัดได้เลยครับว่าใครมันแบบดูสวยกว่าอะไรเงี้ย
1 hour later.
ตัดไม้โอ้โหสร้างบ้านเซิร์ฟเวอร์นี้ก็น่าเหมือนกันแล้วเนี่ย ขูดหินไปชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย my god
15 minutes later.
โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็สร้างบ้านเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะผมซึ่งคนดูอยากดูบ้านผมไหมครับถ้าคนดูอยากจะดูบ้านผมนะผมก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับผมกดไลค์กันเยอะๆนะครับซึ่งผมใช้เวลาสร้างบ้านนี้มา2ชั่วโมงแล้วนะครับผมซึ่ง ผมให้ดูบ้านผมนะครับผมให้ดูหน้าตาก่อนหน้าตาจะแบบดูแบบเอ้ยไม่มีอะไรนะคนดูนี่คือบ้านผมนะครับไม่ต้องสงสัยมาดูมันไม่มีอะไรนะคนดูแต่เข้าไปนี่คือแบบบ้านคือแบบดูเรียบหรูมากนะผมดูแบบธรรมชาติมากเลยนะครับคนดูคือผมเป็นคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาตินะครับ3 2 1จะเปิดบ้านแล้วนะ ให้ดูแบบก่อนละกัน อ่ะเป็นไงบ้านสวยไหมมันดูเหมือนไม่มีอะไรนะคนดูแต่ผมเข้าไปนี่คือแบบคนดูน่าจะว้าวเลยนะครับผม3 2 1แต่ผมจะหันหลังเข้าไปคนดู3 2เห็นไหมดูด้านซ้ายจะดูแบบเฉยๆแต่ถ้าหันหลังนี่คือแบบว้าวเลย What the fuck เป็นไงโอ้โหบ้านผมทำมาตั้ง2ชั่วโมงตั้ง2ชั่วโมง คนดูครับสารภาพว่าทำบ้านให้สวยไม่ได้จริงคนดูเพราะว่าขี้เกียจนะครับผมก็อยากให้ทำบ้านให้สวยก็แอดมินก็จ้างผมมาอีกสักรอบหนึ่งนะครับมา PVP สักหน่อยดีกว่าซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเอาดาบพวกนี้ไปลองตีดูนะครับว่าความโหดมันจะขนาดไหนคือแบบชุดนี้คือออฟก็อดมากเลยคนดูคือตีทีแบบพีแตกอะหมายถึงแบบพวกดาบพวกธนูอะไรอย่างเงี้ย สักหน่อยไหมสักหน่อยไหมคนเนี้ยสักหน่อยไหมล่ะสักหน่อยไหมอ่ะมาดิหรือก็ PVP เฮ้ย ทำไมมีหลายคนจังวะ เกินไปทางเกินไป เฮ้ยมีการหลบมีการหลบ โอ้นึกว่ายิงไม่โดนหรอวะเรียบร้อยแตกทีเดียวพอโอ้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยไอเชี่ยดาบโคตรเฟี้ยว ตีแล้วแหลกโอ้โห what the fuck เฮ้ยเจ็บนะเจ็บมันน่ะ เอา เฮ้ยอุ้ยนึกว่าของตกแม่งอยู่ดีของหายไม่ยอมไม่ยอมซึ่งปกติผมเป็นคนเชี่ยวชาญเรื่องธนูนะครับแต่ผมอ่อนให้เขาก่อนเรียบร้อยแตกเห็นปะความแม่นออฟก็อดปั๊บ ปั๊บโอ้โหทำไมเขาวิ่งช้าจัง หุยหุยหุย ใจเย็นก่อนมาดิ มาดิโอ้โหเรียบร้อยตัดหญ้าไปหนึ่งที เรียบร้อยมาดิมาดิ มาดิมาดิเรียบร้อยโอ้โหบอกเลยว่าดาบนี้โคตรแรง มาดิครับซึ่งการเราจะเก่งได้ก็อยู่ที่ skill 1 PVP แล้วก็ของที่เราใช้ด้วยนะครับผมซึ่งใครอยากเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้สำหรับใครทำ quest ก็โหดได้เหมือนกันนะคนดูเติมได้ก็เติมดี หรือทำ quest ได้ก็ดีครับผมเป็นคนขยันอย่างนี้ ทำไมดาบนี้ไม่โหดเลยวะสงสัยต้องเปลี่ยนเป็นดาบนี้เรียบร้อยแตกแล้วมั้งเนี่ย เรียบร้อยแตก บอกเลยไม่เท่าไหร่ เรียบร้อยแตกโอ้โห นิ่มๆมาคนดูทำไมดาบแต่ละอันมันโหดจังวะเนี่ยผมจะลองดาบตามพระรูปหนึ่งมาดูนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหนโอ้โหมันวิ่งเร็วใช่ไหม เฮ้ยจะเร็วไปไหนนี่ วิ่งไปไหนจ๊ะ เฮ้ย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 เล่นปืนเฮ้ยโอ้โห เราเล่นดาบกันเล่นปืนขี้โกงนะ เฮ้ยผมลอยได้โอ้โหโคตรโกงอ่ะเชี่ยทำไมมันโกงจังวะมาดิต้องเจอประแจจากช่าง เนี่ยช่างอุดมาดิ โอ้โหไม่อึดจังวะเฮ้ยทำไมโอดจังเลยอะเฮ้ยอะไรวะอยากเป็นป้าแตนอะไรวะชื่อโคตรโคตรแบบงง โอเคกันดูก็ประมาณนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะลองไปตีบอสกันดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหนี่คือบอสใช่ไหม เฮ้ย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 โอ้โหโหดมากโอ้ยเฮียโหดเกินโหดเกินเฮ้ยโอ้โห ใครจะไปสู้ได้ เอาไม่เอาไม่เดี๋ยวไปบอสหนึ่งแล้วกันคนดูยอมอ่ะ ยอมอ่ะคนดู โอ้บอสหนึ่งโคตรกระจอกเลย <laughs> จริงบอสหนึ่งคือแบบ อ๋อพวกผมใช้ดาบเทพเป็นคนดู อ้าวไม่มีอะไร drop เลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมองไม่เห็น เอามาดีเอาไปหนึ่งดอก อีดอก อีดอกเรียบร้อยเจ็บโอ้ธนูนี่โลกโคตรแรงเรียบร้อย ได้ฆ่าผีบ้าเรียบร้อยแล้วโอเคพอฆ่าได้ปั๊บก็ได้อะไรเนี่ย บอสเย้นี่เป็น item บอสนะคนดู โอเคครับท่านผู้ชมครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมบอกเลยว่าน่าเล่นมากนะครับผมซึ่งผมก็นำเสนอได้แค่นี้นะครับเป็นอะไรที่น่าเล่นมากมีแนวทาง2แนวทางก็คือ Survival กับ MMORPG นะผมซึ่งเราสามารถเล่นควบคู่กันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มการสร้างบ้านอะไรประมาณนี้นะผมก็สามารถเล่นกันได้นะครับย้ำว่าเวอร์ชัน 1.15.2 นะครับผมสปาเอ้ย IP ก็ขึ้นมาเลยนะครับเซิร์ฟเวอร์ Stylegu นะครับผมก็มาเล่นกันได้นะครับ IP ก็อยู่บนหน้าจอแล้วนะครับผม ซึ่งเราก็สามารถมาดูแนวทางการเล่นได้นะครับ ซึ่งเขาก็มีบอกอยู่แล้วนะครับผมซึ่งผมก็ copy ไปจากอันนี้แหละขอพูดอันนี้ตัวนี้มากทำให้ผมได้มีอะไรพูดนะครับคุณดู ซึ่งแต่ละอย่างมันจะมีทุกอย่างอ่ะมันเซิร์ฟเวอร์นี้มีอะไรอีกมากมายให้เราได้ลองเล่นดูนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้แบบรีวิวครบเนี่ยคนดูก็รีวิวมานี้ให้พอสนุกนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกระทืบแชร์กระทืบไลค์กระทืบกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม ขอบคุณมากที่ดูจนจบนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up.